ครึ่งชั่วโมง ถ้า 30 ข้อคูณ 10 เข้าไปเนาะอัตราส่วนใช่ไหม3ข้อครึ่งชั่วโมง 30 ข้อก็ 5 ชั่วโมงจ้านะ <laughs> โอเคไหมอาจจะแบ่งคลิปนะต้องแบ่งคลิปจริงๆแล้วแหละมันไม่ไหวนะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อ 84 ครับ Many of the old stores and houses will to make room for highway construction. Many of the old stores and houses will to make room for highway construction. ดู choice ครับ Have destroyed, be destroying, destroy, be destroyed นะครับ โอเคไหม สรุปว่ามี verb หลักอยู่คำเดียวเลยครับ คือคำว่า destroy นะครับ destroy เป็น verb แปลว่าทำลาย ใครเล่นเกมบ่อยจะรู้ใช่ไหม destroy ทำลายมันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ไม่ได้ถามความหมายละ 1 2 3 4 ความหมายเดียวกันเลยนะ เห็นไหม scope ความคิดเกิด อ่านดู choice ปุ๊บ scope ความคิดเกิดขึ้นมาทันทีนะครับ ถ้ามันความหมายเดียวกันนั่นแสดงว่าข้อนี้ถามการผัน verb ครับ หรือ tense นั่นเอง ข้อนี้ถาม tense นะครับ ถามการผัน verb ถาม tense โอเคไหมก็เอาความรู้เรื่อง tense มาใช้นะครับ มาดูกันครับ Many of นะแปลว่าจำนวนมาก The old stores ร้านค้าเก่าๆ และบ้าน houses ก็คือบ้าน store คือร้านค้านะครับ houses ก็คือบ้าน บ้านและร้านค้าเก่าๆ หลายร้านหลายบ้านเลยหลายหลังเลย จะจุดๆ will ก็คือจะนะครับ To make room นะครับ เพื่อ make room นะครับ room ไม่ได้แปลว่าห้องนะ เพื่อที่จะทำห้องไม่ใช่นะครับ room ตัวนี้นอกจากแปลว่าห้องได้แล้วนะครับ room ยังเป็นคำนามที่แปลว่าที่ว่างได้ด้วยครับ โอเคไหมคำว่า room นี่แปลได้ 2 ความหมายนะครับ แปลว่าห้องก็ได้อย่างที่เรารู้เนาะหรือแปลว่าที่ว่างก็ได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดที่ว่างสำหรับสร้างทางด่วนครับ highway คือทางด่วนเนาะ construction แปลว่าการก่อสร้างครับ โอเคไหมแปลว่าการก่อสร้างนะเออยังไม่ได้ใช้ปากกาแดงเลยเนาะวันนี้เนาะโอเคนะเพลินกับการใช้น้ำเงินนะครับนะการก่อสร้าง มาจากคำว่า construct ครับที่แปลว่าสร้างครับ verb to construct เห็นไหมเราไม่ต้องจำคำศัพท์ทุกคำนะ เราจำรากศัพท์คำเดียวนะ โอเคไหม construct แปลว่าสร้าง พอเติมชั่นเข้าไปก็เป็นคำนามแปลว่าการก่อสร้าง เห็นไหมครับ เราพอเดาคำศัพท์ได้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นแล้วครับ destroy แปลว่าทำลาย เขาบอกว่าบ้านและร้านค้าหลายร้านทำลายที่ว่างเหรอ เพื่อสร้างไฮเวย์เหรอ เพื่อสร้างทางด่วนเหรอ ไม่ใช่ครับ บ้านและร้านค้ามันไม่ได้จะทำลายครับ แต่มันจะอะไรครับ จะต้องถูกทำลายครับ โอเคไหม ข้อนี้จะต้องถูกทำลาย ต้องถูกทำลาย เพราะฉะนั้นประธานของเรานะครับ เนี่ยประธานทั้งหมดเลยเนี่ยตรงนี้คือประธานทั้งหมดสีแดงมาแล้ว เป็นประธานทั้งหมดเลย จะถูกทำลายประธานเป็นผู้ถูกกระทำใช้ tense ที่ชื่อว่า passive voice โอเคไหม ใช้ tense ที่ชื่อว่า passive voice คือประโยคที่ประธานเป็นผู้ถูกกระทำจะเป็น passive voice ได้ต้องมีอะไรครับ ต้องมี verb to be บวก verb ช่องที่ 3 ครับ ถึงจะเป็น passive voice ได้ ไม่นั้นเป็น passive voice ไม่ได้เลย โอเคไหมครับ อ่ะ พอมารู้ตรงนี้แล้วเราไปเช็ค choice ครับ ข้อไหนไม่มี be บวก v 3ก็ไม่เอาไง เพราะเราอยากได้ passive voice ไง ข้อที่ 1 มีไหม be ไม่มีครับ เป็น have destroy เป็น perfect ไปเลย verb to have บวก verb ช่องที่ 3 เป็น perfect เห็นไหมข้อ 2 ครับ มี be เว้ย แต่ไม่ใช่ destroy ed เป็น destroying ing verb to be บวก verb ing เป็น continuous อันนี้เป็น perfect อันนี้เป็น continuous will destroy เฉยๆ destroy เป็น verb infinitive เพราะว่าตามหลัง will ซึ่งเป็น verb ช่วยนะครับ เป็น modal verb ก็ไม่มี be บวก verb ช่องที่ 3 จะทำลายเฉยๆ มีข้อเดียวเลยครับ เห็นไหมครับ will be destroyed นะครับ verb to be บวก verb ช่องที่ 3 เป็น passive voice ประธานเป็นผู้ถูกกระทำตอบข้อ 4 ครับผม เห็นไหมเช็คง่ายๆเลย ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ข้อนี้เป็นข้อเก็บแต้มนะ ข้อง่ายเลยนะครับ ต้องได้นะ ข้อแบบนี้ต้องถูกนะครับ ถ้าไม่ถูกนี่โดนฉีกคะแนนนะครับ ข้อยากไม่เป็นไร เราทำไม่ได้คนอื่นก็ทำไม่ได้ ไว้วัดคนเก่งครับ แต่ข้อง่ายคือต้องห้ามพลาด โอเคไหม ไปต่อครับข้อ 85